โอ้โห นี่
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Hunty Zombie กัน นี่ ตะลุย zombie กันใช่ไหมเนี่ย ไม่เคยเล่นเลยครับ เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน เห็นคนเล่นเยอะดี เลยจะเข้ามาลองเล่นกันดู นะฮะ อ๋อ มี claim reward ด้วย มี quest ด้วยนะครับ Kill Enemy 20 ตัวนะครับ Survive ให้ครบ 2 รอบ Q1 10 ตัว Survive 3 รอบ โอเคครับ มา ลองไปเล่นกันดู Start here เรามาคนเดียววันนี้ครับ Create เลย โห ท่าอย่างเท่ ดูท่า นี่จะไปบู๊กับ zombie ใช่ไหมเนี่ย อ้าวโห มาแล้วครับ Z Double Quake X High Storm C นี่คืออะไร ไทฝุ่น ไต้ฝุ่นอ๋อ โห zombie โห มาอย่าง อย่างเยอะ ไม่แน่ไม่เรา โอ้โห ยังโหด มีอะไรให้เราเก็บไหม ไม่มีนะครับ เก็บไม่ได้เลย อ๋อ นะครับ อ๋อดี ล็อกเมาส์ได้ โอเค นี่แล้วหวดเข้าไป โอ้ยโดนตี โดนตี โอ้ย level complete อือฮึ อ๋อ เป็น เลเวลเหรอ โอ้ย นี่เราหวดไปก่อน หวดไปก่อน นี่แน่ นี่แน่ เออ zombie ตัวเขียวเลย โอเค ไม่เร็วมาก เร็วมากเดี๋ยวมึน <laughs> นี่แน่ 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 เนี่ย level complete อีกแล้ว ภาพโอเคเลยครับ ใช้ได้เลย การตีดูรุนแรงดีมากเลย <laughs> อุ้ย ระเบิด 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 โอ้โห โอ้ย ไม่ทันดู โอ้ มีตัวระเบิดด้วย นี่เรา โอ้โห เป็นไง skill นี่ตัวอะไรอ่ะ โอ้ย ระเบิดอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ย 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 อุ้ย อ้าย ลางๆด้วย เดี๋ยวเราจะลอง skill Hailstorm เอากระโดดทุบ โอ้โห ยังเดือด ด่านต่อไปครับ นี่เราจะไป โอ้โห หมุนหมุนหมุนไต้ฝุ่น โอ้ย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  กระโดดทุบเลย โอ้โห นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห โซมบี้มันโหดขึ้นเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห มี skill ด้วย เกินไปแล้ว ซอมบี้มันจะเกินไปแล้ว โอ้โห ไม่ใช่ซอมบี้แล้วแบบเนี้ย นี่อาวุธเริ่มแรกของเราเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไต้ฝุ่นนี่แน่ Double Quake เราต้อง Hailstorm ตุ้ม โอ้โห โดนก็ให้ ระเบิดไปเลย ยังดีนะครับที่มี regen เลือดให้เราเก็บได้ ไม่งั้นนะ ไม่รอดถึงตอนนี้แน่ๆตัวระเบิดนี่มันแรงมากเลยนะ ไปครับ ไปครับ หูย อะไรเนี่ย นี่นะ เจอ skill ไต้ฝุ่นเข้าไป โดด โห ผ่าน นี่โหย อึดจังเลย zombie ชุดเกราะปะเนี่ย ใส่ชุดเหมือนด็อกเตอร์ ทุบ2ทีนะครับ Double Quake Hailstorm ต้องเจอไต้ฝุ่นแล้วแบบนี้ โอ้ย แรงครับ แรง โอ้ย skill delay skill delay Hailstorm เป็นไงล่ะ โอเค complete มีบอสไหมเนี่ย อุ้ย ซาวเหมือนเจอบอสเลย อ๋อ เปลี่ยน map โอ้ย นี่แน่ นี่แน่ ตึง ตึง เฮ้ย แรง แรง ชอบ skill นี้จังเลย ไต้ฝุ่นครับ นี่แน่ โอ้โห เยอะ เยอะ เพียบเลย เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือดโอเค โอ้ยโอ้ย double เอากดผิด skill <laughs> double quake หมดไหมอ้าวไม่หมดเหรอ อ้าวไปไหนต่อละทีนี้ อ๋อไปทางนู้นนะมี จุดบอกให้เรา อ้าวไม่ใช่ แล้วยังไงล่ะทีนี้ ตอนนี้เราอยู่ 3-1 เลเวล 3-1 เนาะ โอเคมาทางนี้ หวดก็ให้โอ้โหเหมือนไม่ได้มาตี zombie ตีนักเลง อุ๊ยอุ๊ยมืดมืดมืด โอ้โหโอ้โห มืดมืดอุ้ย อะไรอะแวมไพร์เหรอ โอ้โห โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง โอ้ย โอ้โหมีแวมไพร์ด้วย อย่างเท่เลย อ๋อเจ็บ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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โดด โอ้โห 3-1 เดือดขนาดนี้ โอ้โห แต่เราต้องไปอัปเกรดชุดกันแล้ว ตี ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ละตอนนี้เพราะว่า มอนเริ่ม zombie เริ่มเก่งขึ้น นี่ต้องเจอ skill นี้ชอบมาก โอ้โห zombie พิษก็มา เก็บก่อนเก็บเลือดก่อน อย่าลืมเก็บเงินด้วยนะครับ zombie ก็พกเงินด้วยเดี๋ยวนี้ เฮ้ย นี่นะ double quake นี่ ผ่านไหม ไม่ผ่านอีกเหรอ โห ขาวๆนี่คืออะไรอ่ะโหย เราต้องหาทางไปต่อแล้ว ลงประตูนี้ไหม ไม่ใช่ อ๋อประตูนี้ ไม่ใช่สิไปแล้วนี่ แล้วยังไงอะทีนี้กระโดดลงไปเลยเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องหาทางไปต่อกัน เก็บตังค์ ลืมเลย เลยต้องกลับไปทางนี้ อ๋อโอเคมีเอ้า แต่ประตูนี้เราเปิดแล้วนี่นะกระโดดลงไปได้ใช่ไหม โอเคถอยตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก วิ่งพิว โอเค เดี๋ยวเราลากก่อนลาก มารวมกันทำไรอะ ลากมารวมกัน รวมกันไว้รวมกันไว้ พายุหมุนนี่นะไต้ฝุ่นได้ ข้างในมีอะไรให้เราเก็บไหม ไม่มี ให้เรามาวิทยุ call for help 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 นะครับไม่ใช่ help <laughs> ขอความช่วยเหลือ จะไปลงนรกซะแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละขอความช่วยเหลือนะเนี่ย ไม่ได้เรียก zombie นะเนี่ย โอ้โหนี่แน่ตีไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ นี่ พายุหมุนก็ให้ โอ้โหท่านี้แรงมากหนักหน่วง ว้ายระเบิดระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบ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  ของเขาแรงอย่าไปยุ่งกับเขานี่แน่ โอ้ยโอ้ยโดนจนได้ โอ้ยวิ่งก่อนวิ่ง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 รอ skill รอ skill เจ้าตัวระเบิดนี่น่ากลัวจริงๆพายุหมุนก็ให้ เรียบร้อย มาอีกแล้วเจ้าพายุหมุน แล้วเราต้องไปทางไหนล่ะทีนี้ อ๋ออยู่ให้รอด มีเวลานับถอยหลังนะครับโอเค อะไรอ่ะ ตัวอะไรแล้วนั่น โอ้โหตัวใหม่ก็มา โอ้โห ไต้ฝุ่นนี่นะ โอ้โห zombie ชุดบาท กระโดดเฮลซอม double quake โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยนอนนอน เจ้าต้องจัดการเจ้าตัวนี้ก่อน โอ้โห นี่แหละนี่แหละ ดักบาสใช่ไหม โอ้ยเจ็บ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  บุกมาเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว นักบาสนี่น่ากลัว แอบชูตอนเราเผลอ นี่เลยโอ้โหอลังการน่าดู double quake ไต้ฝุ่นโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากไม่ใช่แล้ว ทุบเขาให้ โอ้โห แรง โอ้ย อันนี้คือ ยังไงอะ โอ้โหเราโดนอะไรเข้าไปเมื่อกี้นี้เรากด G นะครับ skill อะไรไม่รู้เลยมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โห เจ้าตัวใหญ่นี่ต้องเป็นบอสใช่ไหมเนี่ย หลบก่อนหลบก่อนระเบิดระเบิด ไอ้เจ้าชูบาสนี่ อัดอัดอัดก่อนเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาชุดบาสก่อนเลย double quake โอ้โห นี่แน่จะหนีไปไหน โอ้โหเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว โหรอด รอดเรารอดแล้ว รอดจริงๆใช่ไหม Escape แล้วนี่ไงโห จบ Survivor นะครับหนึ่งรอบ โอ้โหยังเดือด สนุกดีครับใครชอบแบบ ตี skill หนักๆหน่วงๆนี่เกมนี้เลยแนะนำ สนุกมาก ลองมาเล่นกันดูครับ ลองดูลองดูลองดูเดี๋ยวดูว่ามี อะไรให้เราซื้อบ้าง อ๋อมีใช้เงิน ซื้อแล้วก็ Robux นะครับ gift ให้เพื่อนได้ด้วย โอเคครับผมลองมาเล่นกันดูใครชอบเกมแนวนี้สนุกดีครับผมเล่นอย่างเพลินเลย สนุกมาก โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ